กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการเจาะประเด็นค่ะมาพูดคุยกันต่อนะคะภัยของคนอยากรวยค่ะอยากรวยไม่ผิดนะคะแต่ว่าก่อนจะรวยเนี่ยศึกษาข้อมูลก่อนนะคะอย่างที่เคยนำเรียนคุณผู้ชมค่ะว่าช่วงนี้เรามีการพูดถึงข่าวหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์นะคะเกี่ยวกับในเรื่องของธุรกิจแชร์ลูกโซ่ดังนั้นเราจึงหยิบยกเรื่องราวนี้นะคะนำมาฝากเป็นข้อคิดเตือนใจคุณผู้ชมนะคะเกี่ยวกับภัยสังคมชนิดหนึ่งกับธุรกิจขายตรงศึกษาก่อนและก็รวมไปถึงแชร์ลูกโซ่ค่ะมาพูดคุยกันต่อนะคะจากช่วงที่แล้วเราได้รับทราบไปแล้วถึงข้อแตกต่างธุรกิจขายตรงกับแชร์ลูกโซ่ว่าต่างกันอย่างไรสั้นๆง่ายๆขายตรงถูกกฎหมายจะต้องมีสินค้า
มีผู้จำหน่ายอิสระ
มีผู้ มีผู้จำหน่ายอิสระและก็มีผู้บริโภคนะคะส่วนแชร์ลูกโซ่ผิดกฎหมายค่ะทีนี้ในกรณีศึกษาเคยเจอกับตัวเองด้วยค่ะท่านเชื่อว่าหลายคนค่ะที่อยู่ในโลกของโซเชียลจะต้องมีการแท็กข้อมูลมาทำงานในเน็ตสองชั่วโมงได้เงินเท่านี้อยู่บ้านสบายๆเป็นนายตัวเอง
มีผู้บริโภค
อันนี้มันเป็นธุรกิจแบบไหนคะท่านคะ
เอ่อเรียนครับว่าเรื่องนี้เนี่ยนะครับก็เห็นบ่อยนะครับเชิญชวนมานะครับอยู่ที่บ้านทำงานสองชั่วโมงได้เงินเท่านี้เนี่ย
ค่ะ อืม
นะครับถามเขาก่อนครับให้ทำอะไร ให้ทำอะไรแน่นะครับอ่า
ถ้าสนใจถามก่อนเลย
ทำอะไรนะครับทำอะไรทำอย่างไร
อืม
ต้องมีเงินลงทุนไหมถ้ามีครับอย่าไปแตะ
อืม อืมถ้ามีเงินลงทุนปุ๊บไม่ต้องเลย
นะครับ ครับถ้าทำเฉยๆแล้วจะตอบแทนจริงนะครับถามเขาทำอย่างไรที่ไหนเมื่อไหร่ตอบแทนกันอย่างไรเอาให้ชัดนะครับแล้วค่อยเข้าไปร่วมเขาถ้าไม่ชัดก็อย่าไปแตะแต่ถ้าเกิดต้องลงทุนเท่านู้นนี้ครับ
อืม
อย่าไปแตะดีกว่า
อืม แต่ในกรณีนี้ค่ะคนที่อยู่ในธุรกิจแบบนี้นะคะที่ทำงานแบบนี้เขาจะมีวาทศิลป์เป็นเลิศโน้มน้าวจิตใจเก่งพูดให้งงงงวยงวยตกลงมันใช่หรือไม่ใช่
ครับ ครับ ครับ
เราบางคนอาจจะตามไม่ทันและทีนี้เราจะตรวจสอบยังไงเอ๊ะตกลงมันใช่หรือไม่ใช่คะท่าน
ครับ เบื้องต้นเลยครับให้ให้ ตัวเองคุมแล้วก่อนครับ
อืม
ของถูกของฟรี
ไม่มีในโลก
ไม่มีในโลก การลงทุนต้องมีที่มาที่ไปมีเหตุมีผลนะครับเพราะฉะนั้นตรวจสอบซะก่อนครับอย่าเพิ่งไปเชื่อง่ายๆฟังก็ฟังไปครับอธิบายไปแต่ว่าถ้าเรามีสติตลอดเวลานะครับว่าการลงทุนมันมีวิธีการมันมีกำไรมีขาดทุนนะครับเพราะฉะนั้นตรวจสอบเลยให้แน่ครับทำอะไรลงทุนเท่าไหร่นะครับถ้าไม่ชัดเจนก็อย่าไปข้องแวะครับ
อืม อืม อืมฟังไปก่อนนะคะแต่ถ้าเกิดว่าต้องมีลงเงินลงไปเมื่อไหร่เนี่ย
หยุดก่อนคิดให้ดี
หยุดก่อนเลย
ครับ
ค่ะอีกหนึ่งธุรกิจค่ะที่เคยเจอโดยเฉพาะเวลาเราไปงาน trade fair
ครับ
งาน exhibition โดยเฉพาะงานท่องเที่ยวจะเจอแล้วค่ะ
ครับ
ผ่านไปสองให้พอไปถึงงานให้เรากรอกรายละเอียดกลับมาบ้านมีจดหมายคุณเป็นผู้โชคดีได้แพ็กเกจท่องเที่ยว
ครับ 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 ครับ
พอไปถึงอันนี้ดิฉันไปเองค่ะเพราะอยากรู้ไปเข้าไปในห้องไปนั่งฟังปิดประตูเสร็จสรรพเรียบร้อยต้องลงเงินด้วยค่ะท่านอันนี้ตกลงมันใช่หรือไม่ใช่ธุรกิจแบบนี้คะ
อันธุรกิจนี้อันอันนี้ไม่ใช่แชร์ลูกโซ่ไม่ใช่ขายตรงเป็นธุรกิจท่องเที่ยวประเภทหนึ่งซึ่งเมื่อสักระยะสักปีที่แล้วสองปีที่แล้วนี่มีปัญหามากครับเขาอย่างนี้ครับเอ่อเขาจะได้ข้อมูลเราจากไหนไม่ทราบจะมีจดหมายมาถึงท่านว่าท่านเป็นผู้โชคดีนะครับได้ไปพักภูเก็ตฟรีสมมตินะฮะสามวันสองคืน
ค่ะ อืม อืม อืม
ให้มาที่นี่ครับประชาชนก็จะดีใจถือจดหมายไปปรากฏว่าก็มีคนเยอะเลยเขาก็จะมีห้องจัดให้ใกล้ๆห้องประชุมพอมาพอปุ๊บก็จะปิดห้องเลยไม่ให้ออก
ค่ะ อืม
เก็บโทรศัพท์มือถือไม่ให้ติดต่อแล้วก็มีการชักชวนให้เป็นสมาชิกไอ้พูดถึงว่าที่ได้สามวันสองคืนไม่พูดถึงหรอกจะพูดถึงกรณีที่ท่านเป็นสมาชิกแล้วจะได้อะไรบ้าง
อืม อืม
แล้วจึงจะได้โปรโมชั่นที่เขาพูดว่านี้
อืม
นะครับ ก็มีวิธีการทั้งขู่ทั้งปลอบสารพัดนะครับ หลายคนก็ก็จำเป็นต้องเป็นสมาชิกไปหรืออาจจะเป็นด้วยเต็มใจเพราะว่าถูกหลอกเข้าใจ
อืม ค่ะ
ผิดสารพัดก็เป็นไปวิธีการเขามักจะให้เป็นรับเป็นสมาชิกโดยใช้บัตรเครดิตเก็บรายเดือนตลอดปีออกก็ไม่ได้
อืม อืมเพราะมันหักผักบัตร
พอกลับ ครับกลับมาแล้วจะติดต่อไหนบอกจะได้ไปที่นู่นที่นี่เต็มทั้งปีไม่ได้ไปเลยก็ร้องเรียนที่สคบเยอะมากครับเป็นประเด็นมากครับสคบก็หาวิธีการนะครับคราวนี้เรามีประกาศของคณะกรรมการผู้บริโภคนะครับ
อืม
ธุรกิจประเภทนี้เนี่ยถ้าท่านเป็นสมาชิกแล้วเขาเรียก time share นะครับเป็นสมาชิกแล้วเนี่ย
ค่ะ
ท่านไม่พอใจเนี่ยพอเป็นสมาชิกปุ๊บสิบสี่วันแรกท่านยกเลิกการเป็นสมาชิกได้เลย
แล้วเราจะยกเลิกกับใครคะท่าน
ก็มีหนังสือไปถึงบริษัทเขาครับขอยกเลิกการเป็นสมาชิก
อืม
ไม่ต้องมีเหตุผล
บริษัทก็ต้องจำยอมด้วย
ถูกต้องครับ ถูกต้องเพราะฉะนั้นถ้าท่านถูกพฤติการเช่นนี้แล้วเนี่ยถูกเป็นสมาชิกโดยจำใจกลับมาคิดได้นะครับสคบเปิดโอกาสท่านทำหนังสือถึงเขาไปรักสอนครับว่าขอยกเลิกเป็นสมาชิกก็ออกไปเลย
อืม <laughs> อืมอย่างธุรกิจท่องเที่ยวอย่างที่ท่านว่าที่ทำธุรกิจในรูปแบบแบบนี้นะคะ มันผิดกฎหมายหรือเปล่าคะท่าน
จริงๆไม่ผิดนะครับเป็นระบบที่ ที่ให้คนเป็นสมาชิกแล้วมีโอกาสไปพักผ่อนทั้งในประเทศและต่างประเทศนะครับซึ่งราคาไม่ค่อยแพงนะครับแต่ก็มีบางบริษัทก็เอาเปรียบนะครับเช่นบอกว่าตอนแรกคุยกันเนี่ยมักจะคุยด้วยวาจานะครับเซลล์ก็บอกว่าไปได้เจ็ดคนเลยจริงๆเหลือห้าคนมั่งนะครับหรือบอกไปโรงแรมห้าดาวไปแล้วก็กลายเป็นโรงแรมที่ไม่ค่อยดีหรือมีอาหารเช้ามีอาหารเที่ยงแล้วไม่ค่อยมีนะครับพาไปเที่ยวที่นู่นที่นี่แล้วปรากฏว่าไม่ค่อยได้ไปพาไปร้านช้อปปิ้งซะส่วนใหญ่
อืม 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 อืมอืมค่ะ
ต้องไปซื้อของเขาอย่างนี้นะครับที่ร้ายสุดก็คือทั้งปีไม่ได้ไปเลยเต็มทั้งปีเต็มมันตลอดนี่นะครับเขาก็จะร้องเรียนมา
โอ้โห อ่า
ตอนนี้เราก็มีการแก้ไขก็คือว่าถ้าท่านเป็นสมาชิกแล้วท่านตรวจสอบแล้วว่า ไม่คุ้มค่านะครับสิบสี่วันแรกท่านยกเลิกได้เลย
อือฮึซึ่งตรงนี้
ปัญหาก็เบาไปเยอะครับแบบนี้
สคบดูแลเลยโดยตรงเพราะว่าเนื่องจากว่ามีผู้ร้องเรียนมา
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ
ในเรื่องของการไม่ชอบธรรม
ครับ
ในการเป็นสมาชิกนะคะ
ถูกเอาเปรียบครับถูกเอาเปรียบ
นอกเหนือจากธุรกิจที่ที่ได้ สอบถามทางท่านผู้อำนวยการไม่ว่าจะเป็นทำงานผ่านเน็ตทำงานอยู่บ้านธุรกิจท่องเที่ยวแบบนี้ยังมี
ครับ ครับ ครับ
case study อื่นๆอีกไหมคะที่เป็นภัยสังคมในปัจจุบันและมันอยู่ใกล้ตัวเรามากๆอะค่ะท่าน
เอ่อจริงๆแล้วเนี่ยตัวหลักๆตอนนี้มาก็คือแชร์ลูกโซ่เนี่ยแหละฮะที่เป็นค่อนข้างสำคัญนะครับอีกธุรกิจหนึ่งก็กระทบ
ค่ะ
พอสมควรคือธุรกิจที่จ้างคนมาดูแลเด็กคนชราคนป่วยที่บ้าน
ค่ะ อ่าอ่าอ่ายังไงคะท่าน
นะครับ จ้างมาแล้วปรากฏว่ามาดูแล สามสี่ วันขอลากลับบ้าน
อืม
แล้วไปเลย
หายเลย
บริษัทก็ไม่ส่งมาแทนเงินก็ไม่คืนเขา
เออ
นะครับเอ่อเอาละมาดูปุ๊บปรากฏว่าไม่มีความรู้ดูคนป่วยไม่มีความรู้เลยนะครับมาดูผิดๆถูกๆนะครับจะยกเลิกก็ไม่ได้เงินก็ไม่คืนนี่ก็เป็นปัญหาตอนนี้เราจะออกประกาศครับให้ธุรกิจนะครับจ้างคนมาดูแลเด็กผู้ป่วยคนชราผู้สูงอายุเนี่ยเป็นธุรกิจที่ควบคุมสัญญา
อืม อืม อืม
จะได้มีข้อความที่เป็นธรรมไม่งั้นสมมุติว่าจ้างมาดูคนป่วยนะครับคนป่วยนี่อาจจะเสียชีวิตเร็วกว่ากำหนด
ค่ะ
เพราะนั้นเวลาที่เหลือต้องคืนก็ไม่คืน
อ๋อ
นี่นะครับแต่ที่ส่วนใหญ่ก็คือมาอยู่สองวันแล้วลากลับบ้านแล้วไม่มาเลย
หายไปเลย
หายไปเลยคนใหม่ก็ส่งไม่ส่งมาแทนอย่างเงี้ยครับแล้วก็ไม่คืนเงินก็ด้วย
อืม อืม
นี่ก็เอากันเอาเปรียบ
อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง
ใกล้เคียงมากครับใกล้มาก
ไกลมากมากนะคะแล้วก็จะมีอีกประเภทหนึ่งค่ะอันนี้น่าจะเป็นธุรกิจขายตรงที่เราเห็นกันอยู่นะคะก็คือเขาจะต้องมีการระดมสมาชิก
ใกล้มากครับ ครับ
นะคะเมื่อเราสมัครสมาชิกแล้วจะต้องมีค่าแรกเข้า
ครับ ครับ
ค่าแรกเข้าก็แพงแสนแพงสี่ห้าหมื่นเขาบอกว่าพอจ่ายค่าแรกเข้าปุ๊บคุณจะได้ผลิตภัณฑ์กลับมาใช้ นะคะแล้วก็คุณก็ต้องหาสมาชิกเพิ่มถ้าเกิดคุณอยากมีรายได้เพื่อให้สมาชิกใช้ผลิตภัณฑ์แต่พอกลับมาบ้านเปิดดูผลิตภัณฑ์โอ้แม่เจ้า
อืม ครับครับ ครับ ครับ
<laughs> มันช่างมูลค่าน้อยนิดเหลือเกินตรงนี้เนี่ยมันเข้าข่ายหลอกลวงไหมคะ
ถูกต้อง ก็เข้าขายครับเพราะจริงๆขายตรงเนี่ยนะครับการแรกเข้าไม่ค่อยแพงนะครับเป็นค่าธรรมเนียมนิดหน่อยเข้ามาสมาชิกเนี่ยเขาหวังประโยชน์จากการสินค้าไปขายมีลูกทีมเอาสินค้าไปขายเยอะๆซึ่งสินค้าส่วนใหญ่จะเป็นสินค้าพรีเมียมซึ่งไม่มีขายทั่วไปนะครับ
อืม ค่ะ อืม อืม
ก็ลูกค้าก็ไปอีกกลุ่มหนึ่งซึ่งชอบของที่อาจจะราคาแพงนิดนึงแต่ของคุณภาพดีนะฮะก็จะมีกลุ่มลูกค้านี้มาซื้อเพราะฉะนั้นถ้าของก็ขายดีหาเครือข่ายเยอะของก็จะกระจายไป ทั่วประเทศรายได้เขาก็เข้ามาเยอะนะครับเพราะฉะนั้นธุรกิจขายตรงที่ดีก็จะเป็นเช่นนี้แต่ถ้าเน้นเนี่ยนะครับเน้นเรื่องการลงมากๆเนี่ยนะครับแล้วได้ของไม่มีคุณภาพเนี่ยนะครับก็ถือว่าไม่ไม่ดีครับอย่างนี้อย่าไปแตะต้องยิ่งยิ่งเน้นสมาชิกไม่ถูกต้องครับ
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
ขายตรงเน้นขายสินค้าไม่ใช่เน้นสมาชิกใช้สมาชิกก็เข้าแชร์ลูกโซ่ครับ
อืม ค่ะแล้วอย่างนี้เราจะร้องเรียนกับสคบได้ไหมคะ
ได้ครับอย่างนี้ได้ครับ
อย่างนี้ได้เลยโอ้
ถูกต้องแล้วครับเราสามารถตรวจสอบการประกอบธุรกิจของบริษัทนี้นะครับว่าตรงไปตรงมาหรือเปล่าเอาเปรียบหรือเปล่านะครับ
อืม ในกรณีที่มันมีสินค้าให้เราเห็นอันนี้ร้องเรียนกับสคบได้
ใช่ครับ ได้ครับได้ครับ
แต่ถ้าเกิดในกรณีที่มาระดมทุนแบบกรณีแชร์ลูกโซ่เนี่ยเราร้องเรียนสคบได้ไหมคะ
ต้องแยกเป็นสองประเด็นครับถ้าบริษัทที่ว่านี้นะครับมีการจดทะเบียนขายตรงหรือตลาดแบบตรงก็ตามแล้วมีพฤติกรรมกลายพันธุ์อย่างนี้สคบเข้าไปดูแล
อ่า
ได้แต่ถ้าเกิด เขาไปทำเองเลยไม่ได้จดทะเบียนสคบเลยนะฮะอันนี้เราก็มีอำนาจไปก้าวล่วงเขาเป็นเรื่องของการทุจริตโดยแท้
อืม อืม
ก็เป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ดีปปงก็ดีดีไซน์กันไปว่าตามหน้าที่ครับ
อืม งั้นต้องดูก่อนด้วยว่าเราจะจะจะแจ้งใคร
ใช่ครับใช่ ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ
ต้องดูประเภทของธุรกิจให้ชัดเจนด้วย
แต่ว่าถ้ามีเบาะแสก็แจ้งสคบได้ครับเราสามารถประสานกับหน่วยงานเกี่ยวข้องได้
อือฮึ ค่ะ จากไอ้ภัยสังคมต่างๆที่เราเห็นอย่างที่ท่านนำเรียนมานะคะ
ครับ
หลากหลายกรณีตัวอย่างเนี่ยค่ะ เราจะมีมาตรการป้องกัน นอกจากป้องกันแล้วเราจะปราบปรามภัยคุกคามตรงนี้อย่างไรบ้างคะท่าน
เอ่อเรื่องนี้คงเป็นเป็นเรื่องยากครับเพราะว่าธุรกิจที่ผิดกฎหมายเนี่ยก็มักจะมีวิธีการหลากหลาย
อ่า
นะครับหลากหลายเนี่ยประชาชนก็ต้องตระหนักก่อนครับว่าการลงทุนที่ง่ายเกินไปนะครับมีผลตอบแทนสูงๆเนี่ยให้อนุมานไว้ก่อนครับว่ามันไม่ไม่จริงนะฮะเพราะนั้น
ค่ะ อืม
ที่ผมเรียนแต่แรกก็คือของถูกของฟรีมันไม่มีในโลกครับเงินต้องได้จากการทำงานหรือขายสินค้าที่ที่ชัดเจนนะครับเพราะนั้นการที่ให้เงินลงทุนแล้วเดี๋ยวได้ผลตอบแทนสูงครับคิดไว้ก่อนครับไม่ถูกต้อง
ค่ะ อือฮึ
ตรงนี้ก็จะช่วยเราไม่ลงหลงกลเข้าไปติดกับดักเขา
ค่ะ และในส่วนของการปราบปรามล่ะคะท่าน
การปราบปรามนะครับสคบนี้ก็จะมีอำนาจส่วนหนึ่งถ้าเขาเข้าขายตรงนะฮะเราก็มีอำนาจที่จะสมมติว่าเขาเขาเอ่อมาจดทะเบียนขายตรงแล้วเนี่ยไม่ทำตามแผนที่ที่ไว้เนี่ยมันก็มีโทษมีโทษจำคุกนะครับแต่ถ้าเกิดไปเข้าข่ายเป็นแชร์ลูกโซ่เนี่ยก็จะมีสำนักงานปปงนะครับมีสำนักงานนโยบายพัฒนาระบบการเงินภาคประชาชนเข้ามาดูแลนะครับมีดี
อืม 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 อืม
เอส ไอ เข้ามามีตำรวจปคบเข้ามาเพื่อดำเนินคดีในส่วนคดีอาญาครับ
อืม อันนี้คือหน่วยงานโดยตรงเลย
ถูกต้องครับ
โดยตรงเลยนะคะ และที่ผ่านมาสังคมปัจจุบันนี้ค่ะ มีธุรกิจขายตรงและแชร์ลูกโซ่แบบผิดกฎหมายเนี่ยมากน้อยขนาดไหนคะ
ที่เราตรวจจับไปจริงๆผมเรียนก็คือวันนี้ตรวจจับไปแล้วสองบริษัท
วันนี้
อ่าสองบริษัทนะครับกำลังตรวจสอบอีกหลายบริษัทที่เริ่มจะเข้าเขาเช่นกันนะครับ
อ๋อ
ก็ดำเนินคดีไปแล้ว ดี เอส ไอ ก็ว่าไปครับอีกบริษัทก็อยู่ดำเนินคดีอยู่ตอนนี้ครับ
อืม แสดงก็มีนี่คะ มีเยอะ
ก็มีมีครับ
คือเห็นทั่วๆไปเลย ซึ่งบางครั้งเราก็ต้องใช้วิจารณญาณนิดนึงในการจะเลือกทำธุรกิจ
ครับ ครับตอนนี้ก็ตรวจสอบเจออีกหลายบริษัทครับที่เข้าข่ายกำลังลงรายละเอียดกันอยู่ครับ
อือฮึ ดังนั้นวิธีง่ายๆอย่างที่ท่านนำเรียนไปตั้งแต่เบื้องต้นแล้วถ้าจะทำธุรกิจประเภทนี้คือจะต้องมีสินค้า
ถูกต้องครับ
เป็นผู้จำหน่ายอิสระ
ครับ
อ่ะ แล้วก็มีผู้บริโภคนะคะ
มีแผนการตอบแทนที่ชัดเจนนะครับไม่เป็นไรอันนี้เป็นขายตรงนะฮะแต่ถ้าอยู่ๆลงเงินเลยแล้วรอผลประโยชน์อย่างเดียวนะครับ
อ่า ค่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับแชร์ลูกโซ่
อืม อย่าไปทำ <laughs> อย่าไปทำนะคะ
อย่าไปทำครับ
เสียเงินแล้วก็เสียเวลาด้วยนะคะ แล้วสำหรับประชาชนที่หลงผิดไปแล้ว
ครับ
ด้านไปอยู่ในวงจรของแชร์ลูกโซ่เนี่ยค่ะจะทำยังไงให้ได้เงินคืนล่ะคะท่าน
ครับ ครับ ครับครับ เบื้องต้นเลยนะครับขอเงินคืนก่อนบอกขอถอนเงินก่อนขอถอนที่ลงทุนขอถอนเลยนะครับซึ่งมักจะไม่ได้
ก็นั่นแหละสิคะ
นะมักจะไม่ได้เพราะเริ่มชัดนะครับว่า แชร์ลูกโซ่แน่
โดนหลอกแล้ว
รีบมาแจ้งความครับรีบมาแจ้งความนะครับมาแจ้งพฤติการครับตำรวจหรือทางปปงจะได้ดีเอสไอลงไปสืบสวนนะครับแล้วก็ดำเนินการ
ค่ะ อ่า
เร็วเท่าไหร่ยิ่งดีจะได้ยึดทรัพย์ไว้ก่อนอย่างที่ขณะนี้ยึดทรัพย์ไว้เพื่อมาเฉลี่ยคืนให้ผู้เสียหาย
อืม อืมหุยแล้วอย่างนี้เราจะได้คืนเต็มเม็ดเต็มหน่วยที่เราลงไปเหรอคะท่าน
ก็ถ้าโชคดียึดทรัพย์ได้เยอะครับก็อาจจะได้คืนเต็มที่นะครับแต่คราวนี้อย่างว่าบริษัทอาจจะมีการยักย้ายถ่ายเทเพราะนั้นอันที่หนึ่งอย่าเข้าไปข้องแวะถ้าเข้าไปแล้วก็รีบ รายงานทางหน่วยงานของรัฐก่อนครับว่า
อืม
น่าจะถูกหลอกครับเราจะได้ดำเนินการรีบสืบสวนแล้วก็จับกลุ่มยึดทรัพย์มานะครับปปงเขามีสิทธิยึดทรัพย์จะได้มารีบเฉลี่ยคืนอาจจะได้ไม่เต็มจำนวนก็ยังดีกว่าไม่ได้เลยเลยครับ
ค่ะ อืม อืมแล้วที่ผ่านมาเนี่ยค่ะที่หลังจากที่มีการจับ เอ่อเอ่อผู้กระทำความผิดเป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วเนี่ยค่ะได้คืนมากน้อยแค่ไหนคะท่าน
ครับ วันนี้เนี่ย จากรายงานทางตำรวจนะครับเห็นว่ายึดมาหลายหลายร้อยล้านอยู่นะครับ
ค่ะ โอ
บริษัทที่กำลังเป็นปัญหาตัวนี้นะครับซึ่งตอนนี้ผู้เสียหายก็เริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆเนี่ย
้
ผมฟังทางตำรวจท่านพูดเนี่ยหมายถึงขณะนี้เนี่ยถ้าผู้เสียหายประมาณนี้เนี่ยเงินเฉลี่ยกลับคืนน่าน่าจะพอได้อยู่
อืม
แต่ว่าถ้าวันหน้ามีผู้เสียหายอีกเยอะๆมันเนี่ยมันก็ต้องเฉลี่ยไปเรื่อยๆก็ขึ้นอยู่ว่าทางตำรวจจะไปยึดทรัพย์ได้เพิ่มเติมไหมนะครับท่านก็พยายามหาทางอยู่ครับว่ามีตรงไหนบ้างยึดให้หมดนะครับถ้า
อืม
ยืนยันไม่ได้ว่าได้มายังไงปปงเขายึดหมดเพื่อเอามาเฉลี่ยคืนกับผู้เสียหายครับ
อือฮึ อืมนั่นแหละค่ะนี่ก็คือเรื่องราวนะคะเกี่ยวกับแชร์ลูกโซ่ที่เรานำมาฝากกันนะคะเป็นอีกหนึ่งภัยเตือนเอาไว้แล้วก็ถ้าเกิดท่านใดที่ก้าวขาไปในธุรกิจนี้แล้วรู้สึกว่าเอ๊ะมันเข้าข่ายแชร์ลูกโซ่รีบถอนออกมาถ้าดูแล้วมันไม่ดีก็แจ้งความเถอะค่ะ
ได้ครับ
นะคะจะได้ดำเนินคดีตามกฎหมายค่ะช่วงหน้านะคะเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันต่อค่ะเกี่ยวกับวันคุ้มครองผู้บริโภคนะคะก็คือในวันพรุ่งนี้
ครับ ใช่ครับ
สามสิบเมษายนเกิดขึ้นได้ยังไงแล้วมันจำเป็นสำหรับประชาชนคนไทยมากน้อยขนาดไหนและสิ่งที่สำคัญมีกิจกรรมเกิดขึ้นด้วยกิจกรรมที่ว่านี้มีอะไรบ้างติดตามได้ในช่วงหน้าพักสักครู่ค่ะ